สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับการินบ้านสวยอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม บ้านอีกหนึ่งหลังที่อัปเดตบ้านอีกหนึ่งหลัง ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำ อ่าหนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว มีห้องพระด้วยนะครับ มีห้องพระแล้วก็ระเบียงนั่งเล่นข้างหน้า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บางคนถามว่าทำไม บ้านของของของการินบ้านสวยเนี่ย ทำไมดูแบบสูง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  ไม่ได้เตี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะผมผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าครับร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปยืนใกล้ๆดูนะครับ ว่า บ้านหลังนี้สูงสูงแค่ไหนนะครับ เพราะบางคนอาจจะมองมองไม่ออกนะครับ หัวผมอยู่ระดับระดับหน้าต่างเลยนะครับ แล้วแล้วความรถผมดูข้างๆครับ เนี่ยครับไม่ไม่เตี้ยนะครับ ไม่ได้เตี้ยนะครับ ไม่เตี้ยนะ อยู่นู่นนะครับ ตัวฝ้าของเราก็สูงนะครับฝ้าของเราสูงสามเมตร ประมาณสามเมตรนะครับ ห้องโถงข้างในนะครับ หลังนี้ยกพื้นสูง อ่าหนึ่งเมตร เดี๋ยวผมจะพา เดินชมรอบๆคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ หลังนี้ก่อเป็นอิฐแดงครับเป็นอิฐแดงก่ออิฐมอนอิฐมอนอิฐแดง ตอนนี้ก็ติดฝนเลยไม่ค่อยได้ลง ลงคลิปลง อัปเดตเท่าไหร่นะครับบ้านแต่ละหลังก็เตรียมการ ในช่วงออกพรรษา เนี่ยครับ หลังนี้หน้ากว้างอ่า หลังนี้หน้ากว้าง ประมาณเก้าเอ้ยสิบเอ็ดจุดห้าครับลึกลึกลงไปนี่เก้าเมตรครับ ราคาหลังนี้อยู่ที่ ตอน อ่าราคาก่อสร้างตอนประมาณช่วง อ่าสามสี่เดือนก่อนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งล้านนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ทีมงานช่างก็กำลัง มุงหลังคาแล้วก็ ฉาบไปด้วยครับ งานส่วนไหนทำได้ก็เริ่มทำกันครับ ปึ๊บ ที่ให้ดูความสูงก่อนเพราะว่า จะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไม บ้าน บ้านของการินบ้านสวยทำไมต้องรับ ราคาเท่านี้หรือว่า ราคาต่ำกว่านี้ก็ทำได้ เดี๋ยวผมให้ดูสัดส่วนของบ้านก่อนนะครับว่า บ้านที่ ที่ทาง ช่าง เจ้าอื่นหรือว่า ผู้รับเหมารายอื่น ทำ บางบางคนก็อาจจะสัดส่วนประมาณเท่านี้นะครับแต่ว่า ของเราก็เน้นสูงใหญ่ไว้ก่อนนะครับ สูงใหญ่นะครับ นี่ อิฐมอนอิฐแดงสวยๆครับ ตอนนี้ก็เริ่ม มุงกระเบื้องแล้วครับ อันนี้ก็ติดฝนอยู่อยู่นานเหมือนกันครับติดฝนอยู่เกือบเดือนครับช่วงเดือนก่อนครับ เพิ่งจะลงมือกันได้เต็มที่ครับ แต่ก็ยังมีฝน มาให้เป็นปัญหาอยู่นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้รอครับส่วนไหนงานไหนทำได้ก็ทำเข้าไปก่อน ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ในเพจของการินบ้านสวยนะครับหรือว่า จะโทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งอีกฝั่งนะครับ เนี่ยครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ ไม่เล็กนะครับหลังนี้ หลังนี้กว้างมากครับ กว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เดี๋ยว ประมาณเดือนเดือนหนึ่งหรือสองเดือนก็จะแล้วเสร็จแล้วครับ ก็จะส่งงาน น่าจะก่อนปีใหม่ครับ นี้ก็ ช่างก็ก่อ ก่อเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มฉาบ ภายในฉาบแล้ว อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับไม่เล็กนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน อ่าครับ เปรียบเทียบกันได้ครับเปรียบเทียบกันได้ บางคนก็ทักมาถามผมนะครับว่าทำไม ทาง การินบ้านสวย ลดลดราคาลงได้ไหมเจ็ดแปดแสนเก้าแสนผมลดไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมผมทำต้องสัดส่วนประมาณนี้ครับบ้านจะได้สวยนะครับ แล้วก็ดูมีสง่าราศีนะครับไม่เตี้ยไม่ <laughs> ไม่เตี้ยไม่แคบเกินไปนะครับ ภายในห้องโถงนี่ก็สามเมตรนะครับตั้งแต่ ภายในห้องโถงตั้งแต่พื้นถึงฝ้านี่ก็สามเมตรนะครับ ทุกห้องนะครับ บันไดขึ้นห้าขั้นครับตัวนี้ พี่ พี่ปุ๊ก แก เจ้าของบ้านแกขอยกขึ้นอีก ปกติของเราก็เจ็ดสิบห้าเซนครับ เจ็ดสิบห้าเซนก็ไม่เตี้ยนะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูช่างได้ครับ เพราะว่า ช่างจะ ตัว เล็กนิดเดียวครับ เทียบกับขนาดของบ้านนะครับ สวยครับหลังนี้ สวยใหญ่ สูงโปร่งครับ หุ่นหล่อนะครับหลังนี้ เดี๋ยวถ้าเสร็จ ถ้าเสร็จเรียบร้อยหรือใกล้จะเสร็จยังไงผมจะมา อัปเดตให้ชมอีกครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนนี้เราก็มีขึ้นอีก ครับ หลายหลังที่กำลังติดติดต่อกันอยู่นะครับติดตามกันอยู่นะครับก็ฝากหน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบหรือจะ ทักมาสอบถามก็ได้นะครับ เตรียมการไว้นะครับช่วงต้นปีหรือช่วงออกพรรษานะครับ อ่าครับ เดี๋ยวรอชมครับหลังนี้ครับ ฝากไว้ครับหลังนี้ที่ หนองบัวลำภูครับ หนองบัวลำภูก็ยังรับอยู่นะครับ ช่างรถกับช่างสมัยครับประจำการอยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวยังไง อ่าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามไว้ได้ทางเพจการินบ้านสวยนะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปปรึกษาหรือว่า ถามสอบถามขั้นตอนการจะก่อสร้าง ขั้นตอนการกู้หรือว่าจะเป็นการเขียนแบบ ขั้นตอนการเบิกจ่าย วัสดุอุปกรณ์ สอบถามได้ครับ ในวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ